บายดีทุกคนสบายดีมาอนบ่มีซาลาอยัางนกพี่น้องพี่น้องกระเทิงมาทุกคนเด้อจ้าตอนนี้อากาศยู่ออสเสเตียเมิดคืนพี่น้องหนาวขน้อยนั่งอยู่ในรถเด้อจ้าอตอนนี้ได้หกโมงสิบนาทีเนี่อยู่ออสสเตียพี่น้องเลยขน้อยอยู่ออสสเตียเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางเมืองลาวเมืองไทยเห็ดยังอยู่มณโอชอโลกเนาะเห็ดยังอยู่มณโอขอน้อยบาเดืองประวัติของขนอยมาอยู่ขนอยมาอยู่ออสออสเตรเลียกันได้จากปีได้เศร้าปีได้พี่น้องเอ้ยได้เศ้าปีตอนมาทวิตพี่น้องเอ้ยสีบอกประวัติไท้ฟั่งกันตอนนั้นขน้อยมากกาอยู่ได้สิบเก้าปี 19ปีตอนนี้ก็ทรอยซ์10ปีเลยพี่น้องก็มีประสบการณ์อยู่ออสเตรเลียก็หลายอย่างอยู่พี่น้องพออยู่นี่ก็กดีอย่างหนึ่งอยู่บ้านเขาก็ดีอย่างเนาะพี่น้องเนาะเขาจะมาปนกันกับวัยน้องขอน้อยอยู่ออสเตรเลียเนี่ยก็โอ้ยพี่น้องเขาก็ต้องมีบ่มีเวลาให้ตัวเองน้องพี่น้องเอ้ยอยู่ออสเตรเลียดีอยู่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องประเทศเพิ่น คุมข้องเล็กหน่อยคุมข้องไม่ยิ่งแต่ตำรวจอยู่นี่เพื่อนกาเพื่อนก็นกนดีแบบว่าเข่งคัดดีพี่นอออ้องเลยมันวาวหอกวาวหงอกอยู่ออสเตรเลียดีหลายดีทุกอย่างดีเด็กหน่อยเพิ่นมีความโหร้ายพี่น้องแล้วเพิ่นให้โอกาสเด็กหน่อย เฮียนหนังสือเฮ็ดทุกอย่างให้เขาสลาดพี่น้องอยู่นี่อยู่ออสเตรเลียนีย่ดีที่สุดพี่น้องขั้น่าลูกเต่าไพาสิมาเฮียนออสเตรเลียนี่แมนดีที่สุดเป็นประเทศที่ที่ดีะเขาหน่อยกันก็ยอมครับพี่น้องกับมาิคึ้ินายไขาขน่อยกับบอจักสวาแต่ว่าขน่อยเนี่ยว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ดีพี่น้องเป็นประเทศที่มีคุม้มครองแบบว่าปลอดภัยเด็กหน่อยไปหามไปเฮียน แดดเพือนห้าอยู่นีห้าวไม่มีเวียกรัฐบาลเป็นก็ซอยห้าเวียกให้ห,าหา้าเห็ดแดดบานห้าเถ่าเป็นก็ให้กินเงืนเถ่าเข้ามาห้าวบริเหตการพห้าไปคอเป็นก็ซอยห้าวพี่น้องยูนีด,ดีร้ายพี่น้องเอ้ยดีทุกอย่างแต่ว่าขน้อยมากเป็นหักเด็กน้อย,อยอยู่บ้านนี้เป็นยกให้เด็กน้อยมีความหูพัฒนาเรื่องห้ามเรืืองเฮียนยู่นีมันดีที่สุดพี่น้องอยู่ออสเตรเลียนี่ข้องสิบกับพ่อไปพ่อมาพ่อใส่ได้พี่น้อง อยู่ออสเตรเลียดีถ้าว่าผุ้ไรซิ่มาอยู่ออสเตรเลียมาโหลดพี่น้องขนนอยเนี่ยว่าดีอยู่อสอ,อ,อ,อสเตรเลียเด้กจ้า